วันนี้มีปรับราคาแค่ เจ้าใหญ่เจ้าเดียวนะครับ แต่ว่าเจ้า อื่นๆเนี่ยยังนิ่งนะครับยังนิ่งอยู่นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้มีสัมภาษณ์นะครับผู้บริหาร บริษัท ปุ๋ยอีกบริษัทหนึ่งด้วยนะครับ ก็จะมาคุยกันเรื่องแนวโน้มและทิศทางของปุ๋ยนะครับว่า หลังจากนี้จะเป็นยังไงนะครับหลังจากที่มันชะลอตัวมานานนะครับ อ่าเดี๋ยวสวัสดีเพื่อนๆสักนิดหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวสวัสดีเพื่อนๆเดี๋ยวสักครู่นะฮะ อ่าตอนนี้เข้ามาชมแล้ว ห้าสิบกว่าท่านแล้วนะฮะ อ่าสวัสดีพี่อารีสวัสดีพี่ปาโมดนะครับอืมทุกท่านสวัสดีเลยนะครับ สวัสดีพี่ช่างอ่างพี่จารินพี่โสพลพี่จีระนันท์พี่ณภาพรนะครับอ่าสวัสดีทุกทุกท่านเลยนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวตารางขึ้น ราคาเลยนะครับ หลังจากนี้นะครับช่วง ช่วงที่ผมไลฟ์อยู่เนี่ยนะครับวันที่ยี่สิบสองเมษายนนะครับ เพื่อนๆที่ดูไม่ทันนะครับกดไปย้อนดูที่เอ่อที่โพสต์หน้าเพจได้เลยนะครับ สิบห้า สิบห้า สิบห้านะครับ วันนี้ก็ลงมาอีกตาละสามร้อยนะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ นะครับ สิบหก แปดแปด นะครับไม่ลงแล้วนะฮะเริ่มเริ่มนิ่งแล้วนะครับ ส่วนแม่ปุ๋ยนะครับแม่ปุ๋ยแนวโน้มและทิศทางเนี่ยเดี๋ยว ผมมาคุยกับผู้บริหารนะครับบริษัท นี่นี่นะครับอีกรอบหนึ่งนะครับมาฟังกันว่าแนวโน้มแม่ปุ๋ยนะครับทิศทางหลังจากนี้นะครับเดือนเมษาแล้วต่อไปเดือนพฤษภาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวรอรอติดตามกันได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมทักทายเพื่อนๆอีกสักนิดนึงนะฮะ ระหว่างนี้สอบถามเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวทีมงานเราเอ่อจะมาเช็คที่ใต้โพสต์แล้วเดี๋ยวตอบกลับอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แคปหน้าเสียงเข้ามาแล้วเมื่อกี้เก็บสี่หนึ่ง
สวัสดีพี่ทองขาเหล็กนะครับพี่ชนะสิทธิ์ พี่ ห้า กะละพาอ่านชื่อผิดขออภัยนะครับพี่สมพรอารักษ์มีนะครับพี่อารีพี่ กัญญาพัฒน์พี่ยุพาสวัสดีครับพี่ เอ่อพี่จำนงอ่ะพี่จำนงถามว่าดูตารางตรงไหนอ่ะตารางขึ้นแล้วเนาะนะครับพี่จำนง พี่นันนันสวัสดีครับพี่ พี่จารินศรีเพชรบอกว่าฝนกำลังมาฤดูการใส่ปุ๋ยกำลังตามมาพร้อมกับราคาปุ๋ยที่กำลังจะตามมาในอีกไม่ช้า
คอมเมนต์คอมเมนต์พี่คนนี้เขาขึ้นไหมครับ
<laughs> อ่า อ่าพี่บุญมีรักสนิทนะครับ พี่จีรนันท์หน่อแก้วบอกว่าเสียงหาย
กลับมาแล้วครับ
อ่าโอเคเสียงกลับมาแล้วนะครับ
อืม
เมื่อกี้หายไปช่วง
พี่ทับฤทธิ์นะครับราคาเท่าไหร่เอาขึ้นราคาแล้วนะครับพี่พี่สุวรรณีปัตตาราคะพี่บรรสุวรรณ ชาตินะครับพี่ชนะสิทธิ์จันมงคลทนินะครับพี่เล็กๆพี่ทำได้ทุกอย่างเพราะรักพี่อรไทยแสนสุขพี่ชีวิตคนเราต้องดีกว่าเดิม พี่อัมพร ลุงบ่าวชาวสวนแคล้วคล่องแม่ชื่อลุงนี่เป็นคนแข็งแรงจริงๆนะครับ พี่จารินสีเพชรนะครับ อ่ะก็สำหรับท่านอื่นๆนะครับทักทายกันเข้ามาได้นะครับเอาพี่โสพลถามด้วยพี่โสพลพุทธสละแก้วนะครับซื้อตุนได้ยังครับตอนนี้ เดี๋ยวฟัง อ่าเดี๋ยวฟังท้ายรายการนะครับเดี๋ยวผมมีเคล็ดลับดีๆสำหรับท่านผู้บริหารนะครับบริษัทปุ๋ยนี่นีมาฝากด้วยนะครับคำถามนี้เดี๋ยวให้ท่านผู้บริหารตอบนะครับ ยูเรียกระสอบแล้วเท่าไหร่อ่าเดี๋ยวผมอัปเดตไปให้แล้วนะครับพี่ประภาวันนะครับพี่นายดอนโตนวลนะครับ พี่ช่างเน็กนะครับอ่ะสวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดทักทายกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอแนะนำตัวนะครับเพื่อนเพื่อนนะครับ เตรียมพบเอ่อเตรียมตัวพบกับผู้บริหารนะครับของบริษัทนินีนะครับอขอเชิญเลยครับ อ่าเรียกกันพี่ป้อนะครับอ่า
สวัสดีนะครับ ชื่อป้อนะครับก็เอ่อเป็นผู้บริหารของบริษัทนินีอ่าเราเป็น
ครับผมอ่า
รุ่นที่สองแล้วนะครับก็บริษัทเราก็อยู่มาสามสิบห้าปีแล้ว
อ๋อสามสิบห้าปีแล้วแสดงว่าแสดงว่าอยู่ในวงการนี้มานานแล้วล่ะอืมครับผม
ใช่ พักใหญ่แล้วครับ วันนี้ก่อนอื่นเลยนี่ดีใจมากเลยที่ได้มาออกเพจนาดีๆผมเองนี่ก็ติดตามอยู่ตลอดเหมือนกันครับเพจนี้ให้ความรู้ให้ข่าวสารดีมากจริง
ฮ่า ครับผม ขอบคุณมากครับ ก็คำถามเนี่ยเยอะแยะเลยนะครับแต่ละวันนี้ผมเจอคำถามเยอะมากปุ๋ยจะลงไหมนะครับจะตุนดีไหมราคาตัวนี้เท่าไหร่ตัวนั้นเท่าไหร่นะครับอันเนี้ยฟังจากปากผู้บริหารเลยนะครับว่าแนวโน้มนะครับมันจะไปในทิศทางไหนนะครับโดยเฉพาะแม่ปุ๋ยยูเรียและศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะครับ
อืมครับ
ก็แต่ว่าวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องตัวศูนย์ศูนย์หกศูนย์ก่อนนะครับเพราะว่ามีเกษตรกรถามมาเยอะมากเลยนะครับว่า
ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ใช่ อืม อ
ทำไมืศูนย์ศูนย์ของบริษัทนี่นี่นะครับอ่า
ม อืม
เม็ดแดงๆเนี่ยนะไอ้เม็ดแดงๆเนี่ยบางคนไม่เคยไม่เคยเห็นไอ้ศูนย์ศูนย์หกศูนย์นี่มันเป็นยังไงวะ
อืม อ่า
ศูนย์ศูนย์หกศูนย์นี่มันคือปุ๋ยที่เป็นเม็ดแดงๆใช่ไหมพี่อ่าเขาเรียกเขาเรียกเขาเรียกปุ๋ยอะไรนะพี่
ใช่ครับเป็นตัวเม็ดแดงๆเลย เอ่อถ้าชื่อเต็มเนี่ยคือโพแทสเซียมคลอไรด์นะก็
อ่าโพแทสเซียมคลอไรด์
ก็คือเป็นแม่ปุ๋ยนะเป็นปุ๋ยเอ่อแม่ปุ๋ยสูตรศูนย์ศูนย์หกสิบนี่แหละครับปุ๋ยเคมีมาตรฐานอ่าถ้าพูดแบบภาษาทางการ
ครับ อืม ครับ ปุ๋ยพวกนี้เขาก็จะเอาไปเบ้าเป็นตัวท้ายลุงสูงใช่ไหมที่เกษตรกรเขาบอกกันนะ
ใช่ครับส่วนมากเนี่ยเขาก็จะเอามาผสมนะครับเป็นสูตรต่างๆอ่าอย่างสิบห้า
อ๋อ
สาม ยี่สิบเอ็ดสูตรเด็ดของเราเนี่ยก็มีส่วนผสมของศูนย์ศูนย์หกสิบอ่าหรือเกษตรกรบางรายก็อาจจะเลือกซื้อไปเป็นศูนย์ศูนย์หกสิบแล้วไปผสมใช้เองหรือว่าใช้โดยตรงเลยเนี่ยก็มีบ้างครับ
ครับ อืม อื
อ่าแล้วแต่แล้วแต่เทคนิคการใช้งาน
ม ครับข้อดีของมันมันเป็นยังไงพี่ไอตัวศูนย์ศูนย์หกศูนย์เนี่ยฮะ
ครับก็จุดเด่นเลยเนี่ยของตัว ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ หรือว่าตัวธาตุโพแทสเซียมเนี่ยก็
ครับ
หลักๆเลยเนี่ยก็คือเรื่องผลผลิตนะอันนี้เป็นตัวชูโรงของมันเลย
อือฮึอือ
ค
คืรับ
อเป็นตัวเร่งผลผลิตนะบางคนก็เรียกปุ๋ยหวานนะคืออย่างในนาข้าวเนี่ยก็รวงจะเต่งนะรวงจะเต่งน้ำหนักจะดีข้าวโพดก็นะเต็มเมล็ดนะแล้วก็มันก็ยาวไปถึงไม้ผลปาล์มน้ำมันเนี่ยกลุ่มนี้ก็
อืม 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 อืม
ส่งเสริมในเรื่องผลผลิตเนี่ยเป็นเป็นหลักเลยทำให้หวานทำให้ใหญ่ทำให้น้ำหนักดี
อ่า ครับเร่งแป้งเร่งน้ำนมเร่งน้ำหนักอ่า
เร่งแป้งถูกเลยครับสร้างเนื้อเร่งแป้ง
ครับ ก็ต้องใช้ตัวท้ายสูงๆนะครับ
ใช่ครับตัวท้าย
ก็ได้ข่าวมาว่าของบริษัทนี้นีนะครับนำเข้ามาจากประเทศอะไรครับ ขอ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 เป็นประมาณว่าทำไมแหมทำไมจะต้องเป็นนินีอ่ะผมอ่าอยากรู้จังเลยอ่า
จาก อ่า ได้ คือต้องบอกเลยว่า ของเราเนี่ยก็ค่อนข้างพิเศษนะครับเอ่อต้องบอกว่า ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ เนี่ยในในโลกเนี่ยมันจะมีอยู่สักสองแหล่งหลักๆนะมีที่มาจากสองที่หนึ่งก็
ครับ อ๋อในประเทศในในที่นำเข้าไทยหรือว่าทั้งหมดเลย
ที่นำเข้ามาในประเทศไทยนี่แหละครับทั้งหมดเนี่ยจะมีมาจากเอ่อสองแหล่งหนึ่งเนี่ย
อ๋อฮะ ครับ
คือจะเป็นเหมืองใต้ดินนะครับแล้วสองเนี่ยก็คือจะเป็นรูปแบบของน้ำทะเล
อืม อ๋อครับ
อ่าซึ่งส่วนมากเนี่ยเอ่อสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเป็นของเหมืองใต้ดินนี่แหละก็คือเป็นลักษณะคล้ายๆตัวอื่นนะก็ขุดขึ้นมาจากเหมืองใต้ดินเป็นเกลือใต้ดิน
อืมฮึ ครับผม
อ่าแต่ของบริษัทนี่นี่เราเนี่ยคือพิเศษมากอ่านี่รูปขึ้นละมาจากประเทศอิสราเอลนะครับจากทะเลสาบเดดซีนะซึ่งขึ้น
อืม ทะเลสาบเดดซีนะฮะ
ใช่ เป็นทะเลที่เข้มข้นที่สุดในโลกนะครับคือเข้มข้นมากมันทำให้เข้มข้นจนสามารถสกัดเนี่ยโพแทสเซียมออกมาได้เลย
อืม อืมสกัดไอศูนย์ศูนย์หกศูนย์เนี่ยนะ
อืม ใช่สกัดตัว
อ่า
ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ เนี่ยออกมาได้เลยแล้วก็มาปั้นเป็นเม็ด
ถ้าเทียบกับของเอ่อศูนย์ศูนย์หกศูนย์แบบอื่นเนี่ยมันยังสกัดไม่ได้เหรอครับหรือว่ายังไงฮะ
แบบอื่นเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของเหมืองใต้ดินต้องบอกว่าที่มาก็จะแตกต่างกันนะเขาก็จะเป็นลักษณะของการขุดลงไปใต้ดิน
ครับ อืม ครับ
อ่าเพื่อไปเอาตัว ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ ออกมาแต่ว่าน้ำทะเลที่เข้มข้นพอที่จะทำให้ผลิตออกมาเป็น
อ๋อ ครับ
ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ ได้เนี่ยมันจะมีอยู่ที่เดียวในโลกนะตอนนี้นะก็คือที่ทะเลสาบที่อิสราเอลอันนี้
อ๋อ แล้วก็เป็นนินีที่นำเข้าเข้ามาอ่า
ครับ ใช่ นี่ ก็เป็นทางบริษัทนี้นี่เนี่ยเราก็เป็นตัวแทนนำเข้านะแล้วก็จัดจำหน่ายนะครับตัวนี้
อ๋อ ยกตัวอย่างให้หน่อยได้ไหมครับ อย่างเช่นเอ่อนาข้าวเนี่ยครับ
อืม
แนะนำหน่อยถ้าจะใช้ตัว ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ ไปผสมเนี่ย มีบริษัทบริษัทเราเนี่ยนี่นีเนี่ย
อืม
ทำสูตรไหนออกมามั่งครับ
จริงๆเราก็มีสูตรเนี่ยหลากหลายจริงๆนะคือเรามีค่อนข้างครบเลยแต่ว่าอย่างในหน้าข้าวสูตรที่
ครับ
เก่งที่สุดของเราเลยเนี่ยคือ สิบห้า สาม ยี่สิบเอ็ด นะคือสูตรนี้จริงๆเป็นสูตรที่ต้องบอกว่าในนาข้าวเนี่ยเราคิดออกมาค่อนข้างเยอะแล้วก็ทดลองออกมาค่อนข้างเยอะก็ค่อนข้างกลมกล่อม
อืม อืม
คือต้องบอกเลยว่ามันจะช่วยทางด้านการเร่งผลผลิตเนี่ยได้ดีมากเอามาเป็นตัวรับรวงเลยช่วงประมาณข้าวห้าสิบวันห้าสิบห้าวันเป็นต้นไปเนี่ย
อืม อืมอืมอืม ครับ
ใส่เข้าไปเนี่ยจะจะเป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างลงตัว
อืม
อืม
ตัว สิบห้า สาม ยี่สิบเอ็ด เนี่ยที่ที่ร้านก็มีขายนะ
ใช่ครับของแนนซี่
แล้วก็ ก่อนหน้านี้จะเป็น สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า แต่ว่า
อืม
ราคาเนี่ยมันดูจะสูงไปแล้วนะครับ
อืม
เพราะว่าสถานการณ์ข้าวราคามันไม่ได้ไม่ได้เอื้ออำนวยนะครับ
อ่าครับ
สิบห้า สาม ยี่สิบเอ็ด พอเอ่อออก product ตัวนี้มานะครับ ก็เกษตรกรตอบรับดีมากนะครับ เรียกว่า เอ่อมีบางท่านเอาไปเนี่ย แต่ส่วนใหญ่เนี่ยคือจะได้เกรียนกันหมดเลยรอบนี้นะครับอ่า
อื มไล่ได้เกวียน
ก็ น่า happy เลยล่ะเกษตรกร happy เลยนะครับ อ่ะ สักตัวหนึ่งปาล์มสูตรไหนดีครับพี่
ปาล์มเนี่ยเราจะมี สองสูตรนะครับก็คือจะเป็น สิบสี่ สิบ สามสิบนะตัวนี้เราจะแนะนำสำหรับปาล์มที่อายุไม่เกินสิบปีนะเราก็จะแนะนำเป็นสูตรนี้
อืม อืมอืมอืม อืม
จะค่อนข้างลงตัวนะครับคืออัตราส่วนเนี่ยของโพแทสก็ไม่ได้สูงเกินไป
อืม อืมอืม
แล้วก็ยังมีบำรุงต้นบำรุงใบอยู่ด้วยอ่าก็จะค่อนข้างลงตัวแต่ถ้าปาล์มที่เกินสิบปีขึ้นไปเนี่ย
ครับ อืม
ตามหลักวิชาการนะเขาก็จะบอกว่ามันต้องการโพแทสเซียมเนี่ยที่สูงขึ้นก็จะแนะนำเป็น
ครับผม
สิบสี่ เจ็ด สาม ห้า ค่อยสูงขึ้นไปหน่อยอ่าสำหรับตัวแนนซี่
อืม ครับ อ่าในภาพนะ
ใช่
คุณคุณป้อครับเม็ดเนี่ยถ้าเกิดว่าแดงมากแดงน้อยเนี่ย
ครับ
เกี่ยวกันไหมดีไหมมันมันบอกอะไรไหม
จริงๆอย่างแดงมากแดงน้อยเนี่ยจะไม่ได้แตกต่างกันมากสักเท่าไหร่อันนี้ก็แล้วแต่กระบวนการผลิตแต่ว่าถ้าอย่างสมมติของเราที่มาจากน้ำทะเลจริงๆมันก็จะมีจุดเด่นอยู่บ้างเล็กน้อยนะของมันเองคือหนึ่งเนี่ยมันจะละลายน้ำได้ดี
ครับ อืม ครับ อ
ถ้าเรามาสังเกตืนะลองละลายเทียบกันนะถ้ามาจากเป็นเกลือใต้ดินกับเป็นที่สกัดจากน้ำเนี่ยการละลายความนิ่มความอะไรเนี่ยก็จะ
ม
แตกต่างกันอยู่บ้างนะครับจะจะสามารถสังเกตเห็นได้
อืมอืม
แล้วก็เป็นเรื่องความเข้มข้นนะพอน้ำทะเลเรามันเข้มข้นมากสกัดมาเนี่ยหกสิบส่วนมากก็บางทีก็หกสิบจุดปลายๆขึ้นไปหกสิบเอ็ดก็มี
อืม ครับ อืม อืม
จริงๆบริษัทเคยคิดจะไปจดทะเบียนเป็นศูนย์ศูนย์หกสิบเอ็ดเลยแต่เขาไม่ยอมนะครับเขาบอกว่า
ครับ
แม่ปุ๋ยมาตรฐานเนี่ยมีสูตรเดียวศูนย์ศูนย์หกสิบนะครับมันจดไม่ได้
อ๋อแต่ถ้าวิเคราะห์จริงๆแล้วมันถึง
ใกล้เคียงครับใช่ก็คือจะเป็นหกสิบจุดเก้า
อ่านะครับ
หกสิบเอ็ด อย่างนี้อ่าก็
อ่าเพราะฉะนั้นท่านที่ซื้อปุ๋ยของ
ไม่มีขาดครับ
บริษัทนี่นี่นะครับตาแนนซี่ไปนี่การันตีได้เลยว่ามันเกินหกสิบ
แน่นอนครับคือไม่มีขาดครับเกินมากเกินน้อยก็
อ่า อ่านะครับแต่ว่าในระดับมาตรฐานแล้วก็หกสิบนะฮะ
อาจจะขึ้นอยู่กับว่าไป แน่นอนครับแน่นอน
ครับ ก็แนะนำอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับตัวศูนย์ศูนย์หกสิบนะครับของบริษัทนี้นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรากลับมาดูคำถามเพื่อนๆอีกสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราจะคุยกันเพลินนะฮะ สามสิบศูนย์ศูนย์ลงไหม ลงเนาะ ลงไหมครับพี่
ก่อนหน้านี้เล็กน้อยแต่ช่วงนี้ก็จะเริ่มเริ่ม
อ่านะฮะ
เหมือนจะสะเด็ดน้ำกันแล้วครับ ก็ยังต้องรอดู
เอ้ยเจฟคุณเอาอันนี้ขึ้นได้ไหมเนี่ยลูกชาวนาเสียงเออเมืองหลวงพ่อเดิมเขาหินสีชมพูเนี่ยเขาบอกว่าเสียงหล่อครับพูดจาได้ชัดเจนมากเนี่ยนะผมถูกใจมากเลย
โอ้โหขอบคุณมากครับ <laughs> ไว้มาอุดหนุนปุ๋ยแนนซี่ไปด้วยนะครับเดี๋ยวไปหาเลย
อ่านะครับก็สวัสดีทุกๆท่านนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องสำคัญแล้ว
ได้ครับก็ไหลไปเรื่อย
นะครับสถานการณ์ละสถานการณ์ต่อไปหลังจากนี้นะครับเดือนอันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยยี่สิบสอง ยี่สิบสองนะครับหลังจากนี้ไปนะครับตอนแรกผมคิดว่าจะขึ้น
ๆอืม
อ่าทำท่าทำทางนิ่งมาหลายวันแล้ว ผมก็บอกเพื่อนๆในเพจไปเลยมันนิ่งอ่ะมันน่ากลัวจังเลยผมก็เอาเข้าวืบวืบวืบเลยดีน้ำขายไวถ้าไม่งั้นตกใจไปแล้วเนี่ย
อืม ครับ ยังดีครับยังดี ขายดีอยู่แล้วครับของที่นี่เออขายดีขายไว
ครับก็เอาเข้ามาอยู่พักหนึ่งนะครับแล้วเมื่อวานนี้เขาก็
อืม
ประกาศเจ้าใหญ่ประกาศลงมาทีนี้เราก็เลย
อืม
ตกใจแล้วเราก็เลยเอ๊ะเดี๋ยวพอดี ผู้บริหารบริษัทนี่นี่เข้ามาพอดีเราเขาน่าจะรู้ลึก กว่าเราแล้วอ่า
ได้หวังว่าจะแบ่งปันได้ครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์
อ่าครับผมก็มีเกษตรกรถามมามากเลยเอาไงดีครับพี่อ่า อ้าวขอคำแนะนำหน่อยครับพี่
โอ้โห คือต้องบอกว่าสถานการณ์ปุ๋ยตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงที่น่าจับตามองนะผมว่าอย่างถ้าช่วงก่อนหน้านี้อ่าสักเดือนหนึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย
ครับ ครับ
ถามกันเนี่ยทุกคนก็จะว่าลง อันนี้ไม่ต้องสืบถูกไหม
ครับผม
มันจะลงมาตลอด มาถึงจุดเนี้ยมันเริ่มเป็นจุดแรกที่หลายๆคนก็คงทราบนะถ้าติดตามเพจนาดีๆจะรู้เลยว่า
ครับ
ยูเรียเนี่ยมันเริ่มกระดิกขึ้นนะตัวยูเรียเนี่ยของเมืองนอกนะครับก็
อืม เมืองนอกครับ
สักสามอาทิตย์ต่อเนื่องแล้วมันขยับขึ้นมาทีละนิด
ครับ
คือหลายๆประเทศที่ก่อนหน้านี้เขาอั้นกันไว้นะเขาก็ไม่ยอมซื้อเพราะมันลง
อืม ครับ
คือตอนลงก็ไม่มีใครซื้อพอตอนนี้มันเริ่มต้องใช้ฝนมันเริ่มมาเริ่มเข้าฤดูกาลคนเริ่มซื้อเยอะอ่ะราคามันก็เริ่มแข็ง
อืม อืม ครับ
อันนี้ก็เป็นตัวยูเรียที่เราเริ่มเห็นขึ้นมานะ
เหตุผลหนึ่งมันเพราะว่าใช้เยอะด้วยไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
คือต้องบอกเลยว่าราคาปุ๋ยจริงๆแล้วมันก็ฝรั่งเขาก็เรียก demand supply นะก็คือความต้องการซื้อความต้องการขายนี่แหละ
ครับ อืม อืม อืม
ใช่อย่างช่วงเนี้ยพอมันเริ่มเข้าฤดูของหลายๆประเทศประเทศไทยเองเริ่มมีการใช้งานเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ย
อือฮึ
นะแล้วก่อนหน้านี้มันติดโควิดคือผู้ผลิตมันผลิตกันไม่ได้
ครับ อืม อืม
มีสงครามมีอะไรนะมันก็ทำให้แบบราคาสูงแต่พอตอนเนี้ยทุกคนผลิตได้หมดคนอยากขายเยอะเลย
อืม ครับ ครับ
อ่าแล้วก่อนหน้านี้ไม่ค่อยมีคนอยากซื้อพอตอนนี้เริ่มมีคนซื้อ
อืม ครับ อืม
เราก็เลยเริ่มเห็นว่าเออราคามันมันเริ่มนิ่งเริ่มนิ่งให้เห็น
อ๋อ ถ้าเป็นถ้าเป็นภาษาพ่อค้าแม่ค้าเอ้ยเล่นตัวได้แล้ว
เล่นตัวได้
อ่าเล่นตัวได้แล้ว
อันนี้คือเล่นตัวมาตั้งแต่เมืองนอกเลยนะคือเมืองนอกเขาก็เล่นตัวกับเรามาเขาก็บอกว่ามันจะขึ้นแล้วนะคุณซื้อไหมเนี่ยเราก็ก็ก็ตอบยากเหมือนกันคือเราเองก็เก่งกันไปเก่งกันมานะตอนนี้คือถ้าใครรู้นี่ก็ต้องมาบอกผมด้วยเหมือนกันนะผมก็
อ่า ใช่ใช่ อ่า อ่านะครับ อืม
<laughs> กำลังค่อยๆสืบอยู่เหมือนกัน
อ่ะถ้าถ้าแนะนำนะถ้าจะให้ซื้อตุนตอนนี้คำถามถามเยอะมากเลยนะครับมีพี่ถามมาบอกว่าซื้อตุนดีไหมคะเนี่ยนะฮะ
โอ้โหคำถามนี้ก็
อืม
คำถามมูลค่าหนึ่งล้านบาทเลยนะคำถามนี้นี่ตอบได้ก็
<laughs>
<laughs> ซื้อตุนดีไหมเหรอคืออย่างตอนนี้อ่ะผมขอให้เป็นข้อมูลก่อนแล้วกันนะอ่ะที่เราเห็นว่าเริ่มกระดิกขึ้นเนี่ยคือมียูเรียของเมืองนอก
อ่าฮะ ครับ
ที่เริ่มกระดิกขึ้นนะอย่างตัวกลาง สิบแปด สี่สิบหก ศูนย์ กับตัวศูนย์
ครับ
ศูนย์ หกสิบ เนี่ยมันก็เหมือนจะทิศทางเนี่ยยังยังค่อยๆลงแต่ไม่ได้ลงเร็วเหมือนก่อนหน้านี้
อืม อ๋อแต่ก็คือแม่ปุ๋ยเนี่ยสามตัว
ใช่
ยูเรียสิบแปดสี่สิบหกศูนย์แล้วก็ศูนย์ศูนย์หกศูนย์เนี่ยนะครับมีสองตัวที่แนวโน้มยัง
ใช่ ใช่ ยังค่อยๆลงอยู่
ยังค่อยๆลงอยู่ก็คือสิบแปดสี่สิบหกศูนย์กับศูนย์ศูนย์หกศูนย์นะครับ
ใช่ ใช่
แล้วก็ตัวสี่สิบหกศูนย์ศูนย์เนี่ยเมืองนอกเนี่ยปรับราคาขึ้นมานิดนึงแล้วนะครับ
อืม ใช่จะมี สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ เมืองนอกถูก
อ๋อ
ซึ่งตามธรรมชาติเนี่ยมันมันจะเป็นอย่างนี้อยู่ละคือ สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ เนี่ยตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัวที่ไวที่สุดนะมันจะซื้อขายกันเยอะราคาจะปรับเร็ว
ครับ ครับ อ๋อครับ
ถ้าตามธรรมชาติตัวอื่นๆเนี่ยก็มักจะค่อยๆตามนะแต่ถามว่ามันจะตาม
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมอันนี้เราก็โหตอบตอบตอบยากเหมือนกันคือก็คิดว่าเป็นช่วงที่น่าจับตาดูแล้วกันว่าทิศทางหลังจากเนี้ยที่แต่ละประเทศเริ่มซื้อเอ่อเริ่มใช้เนี่ยเอ่อพอออกมาเนี่ยมันได้ใช้เยอะจริงๆอย่างที่คาดการณ์ไหมแล้วราคามันจะยืนอยู่ได้ไหม
อืม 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 อืม
อ่าหรือว่าจะยังลงไปต่อหรือว่าจะขึ้นตอนนี้ก็หัวเลี้ยวหัวต่อผมขอเรียกว่าหัวเลี้ยวหัวต่อ
อืม ครับมี วันก่อนนะผมไปอ่านบางคอมเมนต์นะครับในเพจนี่แหละเขาบอกว่า มันจะต้องลงไปถึงหกร้อย
อือหือ
เพราะว่าเขาไปดูราคาเมืองนอกมาว่า หกร้อยเนี่ยถ้ามาเทียบกับราคาเมืองนอกเนี่ยถ้ามาเทียบกับเมืองไทยแล้วเนี่ยราคามันจะต้องอยู่ประมาณหกร้อยไปปลายด้วยซ้ำเขาบอกว่ารอก่อนรอก่อนอ่าทีเนี้ยบางคนก็เขว เขวทีเนี้ยแนะนำไปก็บอกว่า ถ้าเป็นไปได้อะเอาซื้อแค่พอใช้ก่อนนะครับถ้าจะเก็บเนี่ยก็เก็บสักประมาณสักให้พอใช้ถึงประมาณต้นเดือนพฤษภาคม
ครับ อืมอืม
เก็บให้พอใช้ต้นเดือนพฤษภาคมนะครับถ้าจะเก็บยาวไปจนถึงปลายเดือนพฤษภาคมเนี่ย
อืม อืม
มีความเสี่ยงอยู่ไหม
เอ่ออาจจะต้องเลือกเลือกดีๆนิดหนึ่งอ่าผมว่านะก็ต้นเดือนพฤษภาคมอ่านี่ผมเห็นด้วยเลยต้นเดือนพฤษภาคมนี้ได้เลย
อืมอืมอืม ครับ อืมอืม
ถ้าปลายเดือนพฤษภาคมเนี่ย เอ่อ ผมว่าอาจจะต้องแล้วแต่วิจารณญาณหรืออาจจะต้องคอยติดตามอีกสักนิดนึงนะว่าว่าสถานการณ์เนี่ยจะเป็นรูปแบบไหน
อืม อืม
อืม
นะครับเพราะเราสองคนก็ ตัดสินใจไม่ได้นะครับแต่ในในระยะสั้นๆเนี่ยยังพอดูออกนะครับ
ใช่ครับ อืม ใช่ครับ
ถ้าไประยะยาวๆเนี่ยเดี๋ยวพอไปบอกไปเดี๋ยวพลาดแล้วทีเนี้ย
อืม อ่าจริงครับเดี๋ยวบอกไปแล้วก็อ้าวเฮ้ยเออ
ไอ้สองคนเนี้ยไอ้สองคนเนี้ยมันบอกไงเออเออไม่ใช่นะไม่ได้บอกนะ
<laughs> เออ ใช่
<laughs> อ่าเดี๋ยวเข้ามาดูคำถามเพื่อนๆสักนิดนึงนะฮะ
อืม
อ๋อมีบางคนบอกว่ายูเรียเทกองราคาเท่านี้เท่านี้มีด้วยนะครับ
เออแต่ต้องบอกว่าราคาเมืองนอกนี่บางทีดูกันก็บางทีก็เป็นราคาต้นทางเลยนะครับก่อนที่เรือจะมาด้วยซ้ำก็อาจจะต้องแบบอ่าเผื่อช่องสักนิดนึง
อืม
แล้วราคาเมืองไทยมันก็จะ delay ตามหลังราคาเมืองนอกอ่าอันนี้ก็เป็นธรรมดาอยู่ละ
ครับ อ่าพี่อันนี้ตอบได้ไหมครับพี่พี่ฤดูที่แตกต่างถามว่า
ว่า
อ่าเดี๋ยวให้คำถามกันนะฮะ
โอ้โหสะสมในตับอ่อนทำให้เป็นมะเร็งตับอ่อน
อ่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมถามก่อนนะ พี่ฤดูที่แตกต่างเขาบอกว่าจริงหรือไม่ที่ อี ยู บอกว่าโพแทสเซียมคลอไรด์สะสมในตับอ่อนทำให้เป็นมะเร็งตับอ่อน
โอ้โหผมก็ไม่ได้จบทางการแพทย์
อันนี้จะไม่เกี่ยวกับเรานะ
แต่
แต่พอพอจะเดาได้ไหม
อาจจะอาจจะพอได้สักนิดหน่อย
อ่าครับ
ก็คือว่าถ้าถามว่าเราเอาโพแทสเซียมคลอไรด์เนี่ยคือหยิบมาจากถุงเลยนะแล้วเรากินเข้าไปเนี่ยอันนี้มีอันตรายแน่นอนอันนี้อย่าจะทำนะแต่ว่าถ้ามันลงไปในพืชแล้วเนี่ยพืชมันจะเปลี่ยนไปอยู่ในรูปแบบอื่นอันนี้เป็นธรรมชาติอยู่ละคือเราใส่เข้าไปเนี่ยพืชมันเอามามันสังเคราะห์แสงมันก็เปลี่ยนเป็นรูปแบบแป้งที่ตะกี้เราบอกไง
ครับ อืม อืม อืมอืมอืม
ถูกไหม มันใส่เข้าไปเพื่อเร่งแป้งเร่งน้ำตาลเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วในตัวแป้งในตัวพืชอ่ะมันไม่ได้มีโพแทสเซียมคลอไรด์อ่ะตกตกค้างอยู่นะ
อืม อืม
เออคือมันเปลี่ยนไปในรูปแบบอื่นหมดละเป็นน้ำตาลเป็นแป้ง
เออ ไอ้อะแสดงว่าอันนี้เขาอาจจะกินเม็ดเข้าไปเลย เม็ด
ใช่คือมันอาจจะเป็นลักษณะของแบบเฮ้ยมีไปผสมอยู่ในอาหารแล้วทำให้มีอันตรายเป็นไปได้อันนี้เป็นไปได้
<laughs> อ่า อ่าแต่ถ้าผ่านทางรากแล้วขึ้นไปผ่านการสังเคราะห์ของพืชเนี่ย
ถูก ใช่
อาจจะไม่เหลืออยู่ไม่เหลืออยู่นะฮะ
ใช่ถ้าเอามาคลุกข้าวกินนี่ก็เสี่ยงนิดนึง
อ่ะสำหรับวันนี้นะครับ ผมกับพี่ป้อเนี่ย ได้เวลาแล้วนะครับ
ได้เลยครับ
มีอะไรฝากไหมครับพี่ป้อ
โอ้ก็ขอฝากปุ๋ยแนนซี่ของเราไว้นี่แหละครับ
ครับผม
คือเป็นปุ๋ยสูตรดีสูตรเด็ดนะครับ เรามีอยู่ในทุกพืชทุกทุกภูมิภาคจริงๆนะครับ อยากสอบถามเพิ่มเติมก็นี่ได้เลยครับ
อืม ครับ
Facebook ปุ๋ยแนนซี่ชื่อนี้เลย
มีปุ๋ยเกตด้วยนี่ ปุ๋ยเกต
เรามีครบสินค้านี่เราจะค่อนข้างครบเลย เรามีทั้งปุ๋ยเม็ดนะปุ๋ยเม็ดเราก็มีแม่ปุ๋ย
อืม
ซึ่งเราเป็นผู้นำเข้าเองนะปุ๋ยเบ้าเนี่ยเรามีสูตรค่อนข้างครบนะทุกพืชทุกช่วงอายุเลย
อืม
แล้วก็มีเป็นปุ๋ยเกล็ดนะทั้งระบบน้ำฉีดพ่นทางใบ
อืม นะครับ
นะแล้วก็สุดท้ายตัวพีทมอสนะคลาสแมนเองจริงๆก็เป็นสินค้าที่อยู่ในในกลุ่มครอบครัวเดียวกันครับ
ครับ ครับผม เมื่อก่อนนี่
คลาสแมน
ขาดตลาดเลยนะพีทมอส
<laughs> ขายดีครับขายดีก็เป็นตัว
<laughs> อ่า ครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมกับพี่ป้อนะครับ ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ